Everybody get your fucking hands up.
อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้มาพบกับผมนะในช่อง พี เอ นะครับผมนะมาโอเคนะครับผมนะผมก็ได้เข้ามาอยู่ที่หน้าเกมเหรียญทองแก่แมวแล้วนั่นเองหรือว่าเหรียญแมวทองแก่วะเพื่อนๆนะมันอ่านไงก็ อืมช่างมันเถอะมาโอเค กดเริ่มเกมไม่ได้นะ วันนี้ผมเตรียมทุนมาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆนะอืมจะมาเล่นดูนะฮะว่ามันจะแตกหรือเปล่านะกลับมาย้ำดูนะอืมเนื่องจากเล่นอ่าทุนยี่สิบบาทไปโอ้โหแตกมา สองพัน โคตรชอบเลยนะอ่ะวันนี้ก็จะมาลองเล่นทุนสามร้อยดูบ้างนะฮะอ่ะ วันนี้ก็เล่นเบ็ดห้าบาทไปเลย นะอืมเอาต่อไปเลยนะครับผมนะเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับผมนะที่สนใจนะอยากจะลองเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะเพื่อนๆก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้นะเพื่อนๆนะอ่ะโอเค มาโอ้โหดูมันแตกเหมือนหนักอยู่นะเพื่อนนะอืมเหมือนหนักอยู่นะแต่เราก็ขาดทุนอยู่นะเออไม่รู้ว่าหนักยังไงนะเพื่อนเอองงโอ้โหดูยี่สิบเจ็ดบาท เอาวะ จะหมดหรือเปล่านะเพื่อนเอา big win เฉยจังหวะนี้อือหือ มาห้าสิบเจ็ดบาทวันเพื่อน นี่แค่ bet ห้าบาทแล้วนะโอ้แล้วแบบ ซึ่งแบบเกมนี้มันแบบว่ายังไงอะ มันเข้าดีนะผมนะท่านผู้ชมนะแล้วมันเข้าบ่อยด้วย ที่สำคัญโบนัสเกมกับ free spin นี่คือเขาแยกกันนะฮะ มา อือหือ อ๋ออ้าวเป็นไงพูดถึงโบนัสไม่ได้เลยพูดถึงโบนัสก็มาโอ้โหมีตัวห้าสิบด้วยท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย ห้าสิบบาทโคตรเยอะโอ้ยแม่งโคตรแจกเลยอ่ะ เอ้ยเกิดแล้วอีกทีนึงเออมาดีครับงานนี้มีลุ้นวันเพื่อน มา มา โอ้โห จบไปที่เท่าไหร่เนี่ย ก็ถือว่าไม่น้อยอยู่แล้วเพื่อนนะ อืม ไม่น้อยเลยนะ ร้อยสี่สิบบาท คิดไปคิดมาว่าน้อยว่ะ <laughs> อ่ะโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับนะ เท่าไหร่ เราได้กำไรไปเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวสิ สี่ร้อยสิบบาทมาไปต่อเพื่อน ยังไม่พอใจนะกับกำไรแค่นี้นะเพื่อนนะเออทุนมาสามร้อยกำไรร้อยเดียวอันนี้ก็ไม่เอานะเพื่อนนะเออเราต้องล่ากำไรเยอะกว่านี้หน่อยเออ มันต้องฮึดสู้หน่อยนะ มา อือหือ บาทเดียวเองไงฮะ ไปดิไปดิครับโอ้โหวายเต็มจอ มา bet ห้าบาทก็แตกดีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ สำสำหรับใครที่ทุนน้อยนะผมว่าแนะนำเลยเกมนี้เลย นะ bet ขั้นต่ำสุดเขาอยู่ที่ สองบาทจุดห้าสิบสตางค์นั้นเพื่อนอืม โอเคมา อาจจะไม่น้อยเท่า พี จี นะแต่อันนี้คือผมรับประกันยังไงก็คุ้มกว่านะเพื่อนๆนะ มา โอ้โห อือโอ้โห อือหือยังไงไปต่อเพื่อน มา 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 เอาหน่อยวะเอาหน่อยเถอะ เอาหน่อยโอ้โห อืม ยังไงวะเนี่ยวันนี้ โอ้โห เฮ้ย <laughs> ศูนย์สามร้อย <laughs> ปั่นไปปั่นมาได้กำไรมา ไม่ถอน <laughs> พักเดียวกำไรหายทุนหายหมดอันนี้ก็ไม่เอานะเพื่อนนะมา เออเอาหน่อย เฮ้ยมันเข้าฟรีเกมให้ผมสักทีเถอะนะผมขอร้องว่า จะหมดอยู่แล้ว ไอ้แมว ไอ้แมว แมวน้อยแมวน้อยยังไง เฮ้ย ฟรีเกมก็ไม่เข้าให้อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันใช่เหรอวะ เอ้ย โอ้โห มันมาเหมือนคนลุ้นอะ มาเหมือนคนลุ้น มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเบรกก่อนนะเพื่อนไม่ไหวว่ะเพื่อนนะ ดูทรงน่าจะหมดนะ ละ เรา อืมเลเวตตันราคาทุนก่อนแล้วกัน มา จัดไปรอบนี้ พึบ เผื่อจะเข้าบ้างนะ มา จัดไปดิ เบ็ดสองบาทก็แตกได้นะเพื่อนนะ นะ มาดิ เอาหน่อย เพื่อน โอ้โหเกลือไปวะเนี่ย เกินไปเปล่า เอออย่างงกเลยนะอืม ไม่งั้นไม่กลับมาเล่นแล้วนะเนี่ย เห็นว่าเบ็ดยี่สิบบาทแม่งแตกไปสองพันนี่เลยกลับมาเล่นนะฮะ โอ้โหวันนั้นแม่งแตกโคตรดีอ่ะ อืม แล้วดูวันนี้ทุนสามร้อย ให้หมดคืออะไร เพื่อน โอ้โห บอกหน่อยมันคืออะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ทำไมมันเค็มอย่างนี้ โอ้โหดู อืม อืมโอ้โห มา มา อืมไม่เข้าบอลัสก็ เข้าฟรีเกมให้หน่อยแล้วกัน อืมมาสองตัวตลอดนะ เฮ้ยดูดิเห็นปะ ถ้าปลาเข้าสามตัวนี่คือก็เข้าฟรีเกมแล้วนั้นเพื่อนนะ นี่ผมหมุนไปจะหมดตูดอยู่แล้วนะเพื่อน อืม ทำไปทำมาดูผมว่าผมหมดจนได้เดี๋ยวคุณดูทรงนะ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะถ้าหมดก็ถือว่าเรามาเล่นอ่าขำๆไปนะเพื่อนนะเราจะเป็นซีเรียสนะผมนะ เงินแค่นี้นะเออเนาะ เรามาเล่นแบบอืมแก้เครียดนิดนึงนะหรือว่าเครียดหนักกว่าเดิมก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนนะอืม มา ไปต่ออืม มาดิครับ โอ้โหแจ่มแจ่มมาตอนนี้ก็เล่นช่วงเช้าด้วยหกโมงพอดีเป๊ะเลยนะเพื่อนนะ เออ ไม่หลับไม่นอนแล้วทำอะไรกันอยู่วะ มา เอาหน่อยเหลือร้อยสามสิบบาทสุดท้ายเพื่อน ร้อยสามสิบสุดท้ายยังไงจังหวะนี้ เอออือหือ ปลาเข้ามาหน่อยปลาฟรีเกมอะ หรือไม่ก็โบนัสก็ได้ อยากได้โบนัสเต็มจอว่ะ เออ มา โอ้โหแสดงว่าวันนั้นนี่ต้องแบบ โคตรโชคดีจริงๆนะเพื่อนนะถึงได้แตกขนาดนั้นอะ โอ้โห ดูแล้วหลังๆผมมาเล่นนี่โอ้โห โรคไตถามหายนะเกลือจัด อืมเค็มจัดเลยเนี่ยดูทรงแล้ว เหลือร้อยเดียวด้วย อืมเอาไงดีวะเนี่ย เอาว้าวฟรีเกมมาแล้วป่ะเพื่อน แต่คือฟรีเกมมันก็ เฉยๆอะนะสำหรับส่วนตัวผมว่ามันเฉยๆนะ เออ มันไม่แบบ ไม่หวือหวาเหมือนโบนัสเกมนะเพื่อนนะอืมโบนัสเกมผมว่า work กว่านะเพื่อนนะ ส่วนตัวผมชอบโบนัสเกมนะ ดูดิเห็นนะ ดูดิครับ ดูเปิดมาเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> เปิดมาเจอแต่เกลือดูดิ มาจังหวะโอเคสวยอืมมันต้องเปิดมาเจอแบบนี้สิหวะ มาดิครับมาดิครับเออก็มาดีก็มาดี มีสิทธิ์เต็มจออยู่นะมีสิทธิ์เต็มจออยู่นะเพื่อนๆสามช่องสุดท้ายยังไงเพื่อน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 ๆ โอ้ สามช่องสุดท้ายนะเพื่อนนะโอ้ทำไม่ได้ว่ะวันนี้ อือแค่สามช่องเองอะ มันเอ้ย นิดเดียวเองนะเพื่อนนะเออ โอ้โห อืม ไม่ไหวแหละ มาไปต่อครับผม อ่ะ โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบสองบาทนะตองสองเลขกำลังสวยแล้วเพื่อนนะ มาผมก็จะปรับเป็นแบบโมโหเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้วเพื่อนนะ เออ เล่นยังไงก็ เหมือนดูทรงน่าจะหมดแล้วเพื่อนนะอืมแต่ก็หมดก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะกำไรมันคืนมานิดเดียวเอง ผมว่ากลัวหมดได้แหละตอนแรก มา โอเคเดี๋ยวผมจะหมดแล้วต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหมดเลยแล้วกัน จัดไปเพื่อนเบ็ดสิบบาท จังหวะนี้ถ้ามันเข้าก็คือฟุกเลิกเลยถ้าเข้าโบนัสเกมนะเออถ้ามันไม่เข้าก็ ว่ากันอีกที นะเพื่อน เห็นราคาโบนัสเกมแล้วแบบ ใจเต้นเลยนะเพื่อนนะถ้ามันเข้าทีมันจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหดูดิอือโอ้โหดูสี่สิบมา ไปดีครับ อือห้าสิบก็มาว่ะเพื่อน โอ้โห เฮ้ย ยังไงหมดไหม เฮ้ย เฮ้ยฟรีเกม ฟรีเกมนี่ก็มาล่อตาล่อใจอยู่เรื่อยนะ อ่ะ นี่บทยังไม่ทันขาดคำนี่เข้าแล้วเหรอ เฮ้ย จริงๆกันเหรอ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหแมวมาเต็มจอสามร้อย เพื่อน โอ้โหงานนี้มีเลิกแล้ว โอ้โหสองบาทไอ้บ้าเอ้ยสองบาทเรามาทำอะไรได้วะเนี่ย อ้าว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 ก็มาดิครับโบนัสเกมมาแล้วด้วยท่านผู้ชม มาดิครับ ใครบอกเกลือวะเออ ตบหัวทิ่มเลย เนี่ยใครบอกเกลือวะใครบอกเกลือใครบอกเกลือมาดิดิมานี่ดิสี่ช่องสุดท้ายสี่ช่องอือแม่งมาไม่เป็นไรไม่ไม่เข้าสี่ช่องก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะโอ้โหดูดิเห็นนะ ต้องให้โมโหอยู่เรื่อยเลยเออ มา อือจัดไป นี่ยังไม่จบ โอเค เพื่อนๆสำหรับฟรีเกมนี้ผมได้มาแปดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนั้นเพื่อนนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะผมก็จะพอไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะเพื่อนนะเนื่องจากผมได้กำไรมากพอแล้วนะฮะทุนสามร้อยก็ บวกมาเกือบพันนะได้มาเก้าร้อยแล้วเพื่อนนะ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอกลับลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ
No label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.